วัดเมืองสุโขทัย เป็นวัดเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ มีความงดงามมาก ชมให้ทั่วนะข้าพเจ้าจะพาชม และก็จะพาไปเที่ยวงานวัด
พาเสด็จเลียบเมืองแถววัดศรีชุม เพลงเทพบัญชานางเอกกวางขาว ย้อนกล่าวมาถึงลานวัดศรีชุม พบและสัมผัสกับพระเอกน้องนายเพียงฟ้าสี่พี่น้องพระเอกศรเพชรสมพร อูบีเอ็ม อาจารย์มงไมตรีณลานวัดศรีชุมครับพี่รักแฟนผู้ชมทุกท่าน
คนอื่นลงไปก่อนนิมนต์หลวงพ่อครับ เชิญนั่งประดับเกียรติสักครู่
เห็นกูเป็นพระ
เห็นเหลืองๆเหมือนกัน
สีเหลือง เป็นไงเหลืองอลามดีไหม
นี่ถ้าแกเอาคัดหน้าออกเนี่ยนิมนต์เป็นหลวงพ่อได้สบายเลยนะ
มันเอาตัวไม่ดำให้เราใช้ใช่ไหม
ขอกราบทุกท่าน วัน ทา ชื่นใจจังเลย อยากลงไปหอมแก้มสักคนละที
โอ้ ถ้ามึงลงไปหอมแก้มเนี่ยมึงต้องวนเป็นโบสถ์เลยนะ3 รอบ
ไอ้หนูเขาโบกมือให้เองหรือโบกมือให้ข้าเนี่ย
ทำไม
โบกมือให้ผม
เดี๋ยวถ้าน้องนายลงไปหอมแก้มเดี๋ยวพี่ศรเพชรลงไปกอดเลย
มาเลยเราสองคนเต็มที่ฉากนี้มีเราสองคน
ไม่ยอมเลยนะ
มีพระเจ้าปู่มาคุมด้วย
มึงเล่นกันกูเลิกแม่
ให้เกียรติพวกวิโสหน่อย
กูมาก็ดีแล้ว
ขอกราบทุกท่านวันทา ให้แม่แม่ ที่มา ปรบมือ พระเอกน้องนายไม้ฝากชื่อ ให้แฟนปีลือ ลันลา
ฝากชื่อศรเพชร สมพร วันนี้วิงวอนกราบไหว้ ได้มีโอกาส มาชิดใกล้ ขอกราบ หญิงชายทั่วหน้า
แอบรักแม่สาวเจ้าชบา ชีวิตของข้า สุขี
ไป
เรารักใครมาหลายปี ด้วยความสุขี ล้ำค่า
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ไปรับรางวัลจากแม่นะเฮ้ยกูนี่เรียกใครแม่ได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่มดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับที่มีให้กับ
ฮะ
สำหรับพี่น้องขอบคุณพี่ส้ม
สอเพชรสมพรนะครับ
กูจะแก่กับแม่เขาอีก
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายนะคะ
ครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณ คุณยายนะครับที่มีรางวัลให้กับน้องนาย เพียงฟ้านะครับ
ไอโอ๋เว้ย
ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับดาวตลกอูบีเอ็มนะฮะ
ครับ
ใครจะรีบให้ก็ให้เลยนะฮะ
อุ้ยหอมแก้มกันด้วย
ครับ
หอมแก้มกันด้วยขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับ
จะให้ ไอโอ
สวัสดีครับ
อะไร
ไม่ให้กูหอมแก้มบ้างอะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฟันปลอมจะไปติดเขาเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ สำหรับแรงเชียร์แรงใจที่เพิ่งมานะครับผม ขอบคุณครับพี่เปาครับ
นี่หรือชีวิต เด็กวัด ฉันน่าอนาถ ใจแท้ง เราขาดคน เลี้ยวแล มองเห็น อยู่แต่ หลวงตา เช้าก็ออก บิณฑบาต
ก็หอมแก้ม
ไปพบญาติผู้ใหญ่
กูหอมมั่ง
อันนั้นคนนี้หอมเลยเอาให้เต็มที่แล้วคอเลย
ครับขอบคุณ
หอมแล้วคอ แกหอมแกต้องเอาสร้อยติดมาด้วยนะ
เขาจะอ้วกแตกอะสิ
เอามา
ลุกขึ้นไหวไหมจะหน้ามืดหรือเปล่า
ไหว
ครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณแม่เจด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่เจที่ยังไม่เดินมาหานะ
เดี๋ยวเขาก็มา
เรียกกูกง
ขอบคุณครับขอบคุณแม่อ๋อย
พี่เขาเรียกผมก็ถูกแล้ว
ครับ
เฮ้ยตะหมูหยุดแล้วเว้ยนานเกินแง่แก
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับ
อุ้ยหอมแก้มกันแหลกลานเลย กูก็อยากจะหอมก็เหมือนกันแหละ หอมหน่ อยจะได้ไหม อย่างนี้เขาเรียกเซลฟี่เนี่ยอะไรวะอะไรฟี่ฟี่วะถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่
แล้วทุกคนเรียกเซลฟี่
ฟี่ก็อย่างนี้จับกล้องแบบนี้
แล้วฟินน่ะมันไม่ฟินฟินนี่อะไร
นึกว่าแม่เจไม่มากันแล้วขอบคุณ
ฟินนี่อะไรวะไอ้หนูวะมันไม่ฟินไม่ฟิน
แม่นะฮะ
มีความสุขชอบใจอะไรประมาณเนี้ยครับ
คนจีนเขาเรียกหัวฮี่
อะไรนะ
คนจีนเขาเรียกหัวฮี่
แม่ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะครับคุณพี่มอบรางวัลให้กับวงดนตรีผีพาทย์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เดี๋ยวชกกันที่ผายจะแบ่งไม่ถูกแบ่งไม่ถูกแบ่งไม่ถูก อ่ะร้องไปถึงไหนเลย
ถึงไหนนะ
ถึงไหน
จะไปรู้มึงเหรอ
ถึงพระรามสองแล้วตอนนี้
ไปหอมแก้มมันก็ลืมเลย ไปหอมแก้มแล้วลืม
นี่หรือชีวิต เด็กวัด มันน่า อนาถ ใจแท้
อุ้ยวันนี้เป็นเด็กวัดเลยเหรอ
เราขาดคน เลี้ยวแล มองเห็น อยู่แต่หลวงตา
โอ้ต้องสับปะเล
ช้าก็ออก บิณฑบาต ไปพบญาติผู้ใหญ่ มีทั้งตา และยาย บ้านสุดท้าย ปู่ย่า
รัฐบาลจังเลย ไม่เคยเจริญ จิตใจ ไอ้เพิง นำพา
จะเพลิน ดูแววตาของเจ้าแล้วเนี่ยข้าพอจะรู้และพอจะเดาใจ เจ้ารู้อยู่นะว่าแอบรักใคร
ครับพี่
อ๋อนี่ชื่อไอ้เพิง
ไอ้เพลิงฉันเพชร
ชื่อเพชร
ชื่ออะไรนะ
ไอ้ผาด
ตะพุทธตะพุทธ
ใส่ชุดสีเหลืองเหมือนพระเอกใช่ไหม
กูก็อยากเป็นพระเอก
รอทำพิธีงานวัดกันพวกเราเดี๋ยวรอรวมตัวให้ครบก่อนนะ
วันนี้เป็นงานวัด
ใหญ่ มาแล้วสองไม่สองเว้ยสาม เดินมาแล้วสามไม่สามแล้วสี่ห้าหกไอ้ยังไม่ต้องนับได้ดูเองเหอะ
ว่าออกมาทั้งโรงลิเกเลย
เออหมดยังมีใครเฝ้าห้องแต่งตัวเปล่า
ไม่มีตอนนี้ขโมยได้ขโมยชุดไปที่เรียบร้อยหมดแล้ว
สบายละ
เดี๋ยวนะ
นี่ตอนนี้งานวัดทำไมเหรอ
ไหนเนี่ยคนเนี้ย
นี่มึงอะมานี่ก่อน
ผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวรีบจังเลยมึงไม่กูไม่ได้คู่หรือยังไงเล่า
เขาก็มาหาแฟนเขานานๆจะได้แฟนเด็กสักทีหนึ่ง
โอ้นี่เลือกคู่กันเลย
สายบัวจ๋า คอยนานไหมจ้า
โอ้ต่างคนเขาต่างมีคู่
เฮ้ยนี่
เนี่ยวันนี้
ไม่มีนางรุ่นเดียวกับกูมาบ้างเลยเหรอ
นี่
มีข้างล่างเลือกเอาเลยตามสบาย
เดี๋ยวก่อนคือผมเนี่ยยังโสดอยู่ยังมีปัญหาคนอื่นเขามีคู่กันหมดเลยในนี้มีใครยังไม่มีคู่มั้งครับ
ไม่ต้องไปหาไกลเลยเบิร์ด
มีไหม
เฮ้ยมาแล้ว
เขายังไม่มี
โอ้โห
นี่เรามีให้ท็อปแล้วเนี่ย
นี่ทุกคนรู้ไหม
มีคู่ไหม
เขายังไม่มีคู่
ถ้าไม่มีเชิญเลยครับมาหาผม
เอาไหมเอาไหม
ไปสิ
เอาไหม
ถามได้เอาสิ
พี่ลมรักใจง่าย
ไม่เอาได้ยังไง
นี่อ้าวและสองคนนี้ไม่มีคู่
สงสัยต้องกอดกันเอง
เอางี้วันนี้เนี่ยเป็นงานวัดงานดีเราต้องหาเงินเข้าวัดเราต้องมีการแสดงหาเงินเข้าวัดแต่การแสดงอ้าวมาไงคู่นั้น
เด็กที่ดีต้องขยับให้ผู้ใหญ่
ขยับผู้ใหญ่
อ้าวมีเมียแล้วเหรอ
พี่สาว
พี่
ใช่
ถ้าทางปอดจะบวมนะ
ไม่ใช่ปอดบวมเขาเรียกนมใหญ่
พี่ชัยก็มาหวัดดีพี่
แน่น้องหนูว่ามันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดหรอกน้องหนูมีแค่นี้
อุ้ยฐานได้เหรอ
หัว
วันนี้มีการแสดงโดยเฉพาะเป็นเด็กเยาวชนเป็นลิเกที่เราต้องควรสนับสนุนวันนี้มีมา3คนด้วยกันขอเสียงปรบมือให้กับลูกศิษย์และหลานของอาจารย์เด่นชัยด้วยครับทั้ง3ท่าน
มาเลยครับมาเลย
นี่เลย ชุดแดงเลยขวามือเลยจากท่านนะครับถัดไปกับพระเอกศิวสรอเนกลาภเสียงปรบมือให้กับหลานด้วยครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
และอีกหนึ่งท่านครับกับน้องฟิล์มเดือนเด่นอเนกลาภขอเสียงปรบมือให้กับหลานด้วยครับ และนางเอกรุ่นจิ๋วครับกับนางเอกแก้วเก้าอเนกลาภเสียงปรบมือครับผม
เด็กๆอย่างนี้เด่นชัยยังเอามาทรมานอีกเนอะ
เดี๋ยวชม
ไอ้รุ่นนี้จะทำให้กูอยู่บ้าน
เดี๋ยวชมการแสดง การร้องลิเกจากพระเอกศิวสรก่อนคนแรกเลยครับ
ร้องให้เต็มที่ลูก
พร้อมไหมพร้อมเริ่มเลย
พร้อมเลยเลย
ขอท่านนี้เกินให้กับเด็กน้อยด้วยครับ
หมูมองไม่เห็นไหม เลือกเอาเลยนะครับ1 2 3ชอบใครติดเบอร์ไว้ก่อนเลย กูจอง